หลังจากนั้นไม่นาน เก็บหินต้นกำเนิดสวรรค์ทั้งหมดแล้ว งั้นพวกเราก็ออกไปกันเถอะ คุณหนู ข้าบอกท่านไปแล้วไงว่า คนชั่วมันตายยาก แต่ส่วนมากคนดีมันตายเร็ว ตอนนี้หลี่ซ่งเทียนเขาก็ออกมาแล้ว พี่ซ่งเทียน ท่านไม่เป็นไรใช่ไหม ตะกี้ข้าเห็นเจ้าเมืองหลี่วิ่งออกมาอย่างบ้าคลั่ง แล้วตะโกนอย่างเดียวว่าจะฆ่า ฆ่าให้หมด ข้าละกังวลว่าท่านจะเป็นอะไรไปหรือเปล่า ข้านะสบายดีไม่ต้องห่วงหรอก แล้วคนของราชวงศ์ซื่อถูล่ะ ได้สร้างปัญหาให้ท่านหรือไม่ พวกเขาเหรอ ตายกันไปหมดแล้วล่ะ ฮะ พวกเขาตายกันหมดแล้วอย่างนั้นเหรอ เจ้ากล้าฆ่าพวกเขาทั้งหมด เจ้านี่กล้ามากเลยนะ เจ้ารู้ได้อย่างไรว่าข้าเป็นคนฆ่าพวกเขา ตอนนี้หลี่หยวนเจิ้นเขาอยู่ระดับขอบเขตแห่งโชคชะตา แถมยังบ้าคลั่งอีก ทำไมไม่คิดว่าเป็นเขาที่เป็นคนฆ่าล่ะ คำพูดของเจ้าคิดว่าจะหลอกพวกข้าได้หรอกหรือ ดูจากนิสัยของเจ้าแล้ว ข้าเดาว่าการตายของพวกเขาต้องเกี่ยวข้องกับเจ้าเป็นแน่ๆ เจ้าเป็นคนประหลาด แถมไร้ยางอาย คงจะคิดวิธีสกปรกเล่นงานพวกเขาเป็นแน่ เออเออยายผู้หญิงคนนี้มันหลอกด่าข้าอยู่สินะ พี่ส่งเทียนไม่ต้องกังวลเรื่องนี้ไปหรอกนะ ข้าและเสี่ยวเถาจะไม่เอาเรื่องนี้ไปบอกกับใครแน่ เหล่าอัจฉริยะจากราชวงศ์ชื่อทูได้ถูกเชิญมาโดยเจ้าเมืองลี และความกุ๊กทั้งหมดจะมาลงที่เจ้าเมืองลีที่กำลังบ้าคลั่งอยู่ตอนนี้ ด้านนอกประตูเมืองเฟิงเสวี่ย พี่ส่งเทียน พวกเราแยกจากกันตรงนี้ ไม่รู้ว่าจะได้พบเจอกันอีกเมื่อไหร่ อย่าลืมแวะมาที่เมืองหลวงจักรพรรดินะ แล้วข้าจะรีบออกมาต้อนรับเจ้าทันที น้องซื่ออยู่ไม่ต้องกังวลไป เมืองหลวงจักรพรรดิเป็นที่รวมตัวของผู้บ่มเพาะจากทั่วทวีป และยังมีสำนักชงเทียน ที่เป็นสำนักฝึกฝนด้านการเพาะปลูกระดับสูงสุด ในราชวงศ์ต้าอูก่อนจะล่มสลายอีก สักวันหนึ่งข้าจะต้องไปเมืองหลวงจักรพรรดิแน่ พี่ส่งเทียนข้าไปก่อนนะ แล้วซื่ออยู่จะรอท่านอยู่ที่เมืองหลวงจักรพรรดินะ คุณหนูอย่าบอกนะว่าท่านชอบหลี่ซ่งเทียนใช่ไหม คุณหนูอย่าลืมไปสิว่าท่านเป็นศิษย์สายตรงของจักรพรรดิโอสถเชียวนะ แม้แต่องค์ชายที่เป็นบุตรของจักรพรรดิยังไม่คู่ควรกับท่านเลยนะ จักรพรรดิโอสถต้องเป็นคนเลือกคู่แต่งงานให้ท่าน และท่านอาจจะได้แต่งงานกับอืมเสี่ยวเถาเจ้ากำลังพูดเรื่องอะไรอยู่นะข้าไม่ได้ชอบเขาจริงๆนะ พี่ส่งเทียนเป็นผู้มีพระคุณช่วยชีวิตข้าไว้นะ ข้าเลยต้องปฏิบัติกับเขาเป็นพิเศษแค่นั้นแหละ ส่วนการแต่งงานของข้า ข้าจะแต่งกับคนที่ข้าชอบเท่านั้น เมืองเฟิงเสวี่ย ทะลวงสู่ขั้นที่เจ็ดสมแล้วที่เป็นหินต้นกำเนิดสวรรค์ระดับสูง ใช้คู่กับทักษะวิชากายเทพวิญญาณหยกทำให้ข้าทะลวงระดับเข้าสู่ขั้นที่เจ็ดได้เพียงไม่กี่วัน ความเร็วในการทะลวงผ่านยังกะสวรรค์ประทานพรมาให้ แม้แต่ในหลายหมื่นอาณาจักรและแดนสวรรค์ก็หาใครเทียบได้ หลี่ซ่งเทียน ตอนนี้หลี่หยวนเจิ้นก็บ้าไปแล้ว คนของราชวงศ์ซื่อถูก็ตายกันหมดแล้ว และพวกเราต้องไปช่วยเด็กที่ถูกจับตัวไปด้วย แล้วทำไมเจ้ายังอยู่ที่เมืองเฟิงเสวี่ยอีกล่ะ กำลังรอคนมาอยู่นะ แล้วเจ้ารอใครล่ะ เจ้าบอกว่าเจ้าต้องรีบไปช่วยพี่สาวของเจ้าไม่ใช่หรือไง รอคนจากราชวงศ์ชื่อถูนะ พวกเรากำลังจะไปช่วยน้องสาวของข้า และนางก็ชื่อว่าเสี่ยวฉิน ไม่ใช่พี่สาวของข้าสักหน่อย เจ้านี่มันช่างหยาบคายจริงๆเลย ก็ได้ก็ได้ น้องสาวก็น้องสาว พวกมันมากันแล้ว ฉินอูหลิงแห่งราชวงศ์ซื่อถู องค์ชายชื่อถูเสวี่ยแห่งราชวงศ์ชื่อถู หลินเฟยเอ๋อหลี่หยวนเจิ้น อัจฉริยะจากราชวงศ์ซื่อถู สิบกว่าคนตายในเมืองเฟิงเสวี่ยของเจ้า เจ้าต้องมีคำอธิบายเรื่องนี้ให้กับข้า ข้าจะฆ่าให้หมด เจ้าได้สูญเสียสติและจิตใจเพราะถูกพลังปีศาจเข้าครอบงำ ดูเหมือนว่าเจ้าจะฆ่าเหล่าอัจฉริยะจากราชวงศ์ซื่อถูของพวกข้าสินะ ข้า พวกเจ้าต้องตายให้หมด อยู่ในระดับขอบเขตแห่งโชคชะตาสินะ แต่ถ้าควบคุมมันไม่ได้ มันก็ไร้ความหมายอยู่ดี ท่านเจ้าเมืองถูกฆ่าตายแล้ว กล้ามาฆ่าคนจากราชวงศ์ซื่อถูของข้า งั้นข้าจะฝังพวกเจ้าไปพร้อมกับเจ้าเมืองของพวกเจ้าซะ หลี่หยวนเจิ้นเป็นคนทำคนเดียว มันไม่เกี่ยวข้องกับพวกข้านะ อ่า ช่วยข้าด้วย ช่วยข้าด้วย เจ้าพวกชั้นต่ำสมควรตายให้หมดซะ นายน้อย ตอนนี้ฆาตกรก็ตายไปแล้ว และจวนเจ้าเมืองหลีก็ถูกทำลายไปแล้ว เช่นนั้นเรื่องทุกอย่างก็จบ งั้นพวกเรากลับกันเถอะ ตอนนั้นข้าสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายของหลี่ซ่งเทียน แต่ตอนนี้ไม่รู้ว่ามันตายไปแล้วหรือไม่ นายน้อย ข้าลองสัมผัสแล้ว ตอนนี้คนในจวนเจ้าเมืองได้ตายกันหมดแล้ว หลินเฟยเอ๋อ เจ้าคิดยังไงกับเรื่องนี้ จากนิสัยของหลี่ซ่งเทียน เขาเป็นคนเจ้าเล่ห์และตายยาก เขาคงไม่ตายในจวนเจ้าเมืองนี่หรอก แต่เรื่องนี้ก็ไม่เกี่ยวกับเขา ไม่เกี่ยวข้องกับหลี่ซ่งเทียนงั้นหรือ คนจากราชวงศ์ซื่อถู ทั้งสิบสามของข้าได้ตายหมด ถึงพวกเขาจะเป็นคนนอก แต่พวกเขาก็เป็นอัจฉริยะทั้งนั้น และอีกอย่างยังมีซื่อถูเฟิงที่แข็งแกร่งที่สุด คิดว่ามันจะฆ่าพวกเขาทั้งหมดได้อย่างนั้นหรือ หลินเฟยเอ๋อ เจ้าเคยอยู่กับเจ้าขยะนั่นมาก่อน เจ้าเลยประเมินค่ามันสูงเกินไปหน่อยไหม ท่านพี่ซื่อถูเสวี่ยท่านเข้าใจผิดไปแล้ว ข้าแค่อยู่กับมันแค่ไม่นานเอง และหวังจะแย่งชิงสายเลือดมังกรของมันแค่นั้นเอง อีกอย่างท่านพี่ซื่อถูเสวี่ยท่านก็เอาสายเลือดมังกรของมันมาแล้ว ตอนนี้มันก็ไม่ต่างจากกองขี้หมาซะอีก สายเลือดมังกรนั้นเหมาะกับท่านพี่ซื่อถูเสวี่ยที่เป็นองค์ชายมากกว่าซะอีก คนอย่างหลี่ซ่งเทียนมันไม่มีค่าที่จะคู่ควรกับสายเลือดมังกรหรอกนะ หลินเฟยเอ๋อในเมื่อเจ้าคิดอย่างนั้น งั้นข้าก็คงเข้าใจผิดไปเองสินะ อย่างไรก็ตามท่านพี่แม้ว่าหลี่ซ่งเทียนจะกลายเป็นขยะไปแล้ว พวกเราก็ต้องตัดรากถอนโคนมันให้สิ้น อย่าปล่อยให้มันหนีไปได้นะ หลี่ซ่งเทียน ถ้าเจ้ายอมตายไปดีๆ มันก็จบแล้วนะ เจ้าจะดิ้นรนไปทำไม ต่อให้ครั้งนี้เจ้าอยากตายข้าก็ไม่ให้เจ้าตายหรอกนะ ข้าจะทำให้เจ้าตายทั้งเป็นทุกข์ทรมานจนอยากตายด้วยซ้ำ หลินเฟยเอ๋อ เจ้าคิดว่าหลี่ซ่งเทียนมันจะไปไหนต่อล่ะ ตอนนี้จวนเจ้าเมืองก็ถูกทำลายไปแล้ว แล้วมันจะหนีไปไหนได้อีกล่ะ หลี่ซ่งเทียนมีนิสัยที่ดื้อรั้น และเขาก็ไม่ยอมแพ้อะไรง่ายๆ ข้ามั่นใจว่ามันต้องไปสำนักชิงโจวเพื่อล้างความอัปยศเป็นแน่ และอีกอย่างข้าได้ยินมาว่าสาวใช้ของมัน ถูกส่งไปที่สำนักชิงโจวในฐานะทาส ด้วยนิสัยที่โง่เขลาของเขา เขาจะต้องไปช่วยสาวใช้คนนั้นแน่ หรือว่าพวกเราจะต้องกลับไปที่สำนักชิงโจวก่อนล่ะ มันค่อนข้างน่าสนใจจริงๆ หลินเฟยเอ๋อถ้าข้าจำไม่ผิด พี่ชายของข้าซื่อถูกวง และหลินเชี่ย น้องสาวของเจ้ากำลังจะเข้าร่วมทดสอบสำนักชิงโจวในปีนี้สินะ พวกเขาทั้งคู่เป็นอัจฉริยะในชั้นปีที่หนึ่ง เมื่อถึงเวลานั้นให้พวกเขาเล่นสนุกกับหลีซ่งเทียนแบบช้าๆ ท่านพี่ซื่อถูเสวี่ยเป็นความคิดที่ดีมาก เดี๋ยวข้าจะบอกให้หลินเชี่ยรู้เรื่องนี้ แบบนี้ค่อยน่าสนใจขึ้นไปอีก ให้หลีซ่งเทียนถูกทรมานให้ตายอย่างช้าๆ ผ่านไปสักพัก ซื่อถูเสวี่ยและหลินเฟยเอ๋อ พวกเจ้ามีความสุขไปก่อนเถอะ เดี๋ยวข้าจะคิดบัญชีแค้นนี้เอาคืนสิบเท่าแน่ ทุกอย่างที่นี่ถูกทำลายไปแล้ว หลี่หยวนเจิ้นก็ตายไปแล้ว และพวกราชวงศ์ซื่อถูก็ตายไปหมดแล้ว แล้วทำไมเจ้าถึงยังอยู่ที่นี่อีกล่ะ หาของที่ท่านแม่ทิ้งไว้ให้ก่อนที่ท่านจะจากไปนะ มันเป็นสมุดบัญชีนะ สมุดบัญชีอย่างนั้นเหรอ มันเป็นของแม่เจ้าทิ้งเอาไว้ให้เจ้าสินะ แล้วสมุดเล่มนั้นคือสมุดบัญชีงั้นเหรอ แสดงว่าแม่ของเจ้ารักเจ้ามากสินะ จนทิ้งหนี้สินไว้ให้เจ้ามากมาย ไม่ใช่หนี้ของข้า แต่เป็นหนี้ของคนอื่น ที่ติดค้างท่านแม่ของข้าไว้ ท่านแม่ของข้าเป็นคนจากตระกูลใหญ่แห่งหนึ่งในชิงโจว และแม่ของข้าได้ช่วยเหลือคนไว้มากมายในชิงโจว พวกเรากำลังจะไปสำนักชิงโจว พวกเราอาจจะได้ใช้ประโยชน์จากมันก็ได้ ภูมิหลังแม่ของเจ้าดีมาก ทำไมถึงเลือกมาแต่งงานกับพ่อของเจ้าได้ล่ะ ข้าไม่รู้อะไรมาก เพราะท่านแม่บอกข้าไว้ น้อยเกินไป ตามที่ท่านพูดไว้ว่ามีเหตุผลพิเศษบางอย่าง เกี่ยวกับเมืองเฟิงเสวี่ย และอีกอย่างท่านแม่ของข้าอาจจะไม่รู้จักธาตุแท้ของหลี่หยวนเจิ้น และหลงเชื่อคำพูดของหลี่หยวนเจิ้นก็ได้ ท่านแม่ได้จากข้าไปในวันนั้น เพื่อแก้ไขปัญหาใหญ่ที่กำลังจะเกิดขึ้น จากเหล่าผู้มีอำนาจกลุ่มหนึ่ง และเพื่อปกป้องตัวข้าด้วย ท่านเลยต้องทิ้งให้ข้าอยู่คนเดียว อยู่ตรงนี้นี่เอง ท่านแม่ได้จากข้าไปตอนที่ข้าอายุสิบเอ็ดขวบ และได้ทิ้งสมุดบัญชีเล่มนี้ไว้ ตั้งแต่นั้นมา สายตาท่านพ่อก็ไม่มองข้าเหมือนเดิมอีก และเขาได้เอาสมุดบัญชีเล่มนี้ไปซ่อนไว้ไม่ให้ข้าเห็น ตาแก่จากราชวงศ์ซื่อถูมีพลังการบ่มเพาะที่สูงมาก และการที่เขาทำลายที่แห่งนี้ มันเป็นการช่วยข้าทำลายผนึกอันนี้ทางอ้อม นี่มันตราประทับของจักรพรรดินี่ มีตราประทับระดับสูงเช่นนี้ ต้องทำขึ้นโดยคนที่อยู่ในระดับจักรพรรดิเท่านั้น ไม่คิดเลยว่าสมุดบัญชีเล่มนี้ไม่ธรรมดาเลยจริงๆ ผ่านไปสักพัก ตอนแม่ข้ายังเด็ก ท่านได้ช่วยเหลือผู้คนไว้มากมายสินะ ตราประทับสมุดบัญชีเล่มนี้ยิ่งแข็งแกร่งขึ้นไปอีก หลังจากถูกผนึกมานาน ว้าว ข้าสัมผัสได้ถึงกลิ่นอายระดับจักรพรรดิที่ทรงพลังดูเหมือนว่าแม่ของเจ้า น่าจะแข็งแกร่งมากแน่ ข้าก็อยากรู้เหมือนกัน ในข้างในครึ่งหลังนี้มีอะไรเขียนต่อไปอีก ไม่ว่าตัวตนของท่านแม่จะลึกลับขนาดไหน แต่ความรักที่อยู่ในความทรงจำของข้าเป็นของจริง และความเสียใจที่ต้องพลัดพรากจากท่านแม่ ข้าจะต้องไปหาท่านให้เจออีกครั้ง หมดธุระกับที่นี่แล้ว พวกเราไปที่สำนักชิงโจวเพื่อช่วยเสี่ยวชินกันเถอะ อีกสักครึ่งวันก็จะถึงสำนักชิงโจวแล้ว ก่อนจะเดินทางต่อ ข้าต้องมาตรวจสอบแผ่นเหล็กลึกลับนี้ก่อน แผ่นเหล็กพวกนี้ดูก็เหมือนธรรมดา แต่พวกมันสามารถใช้เป็นกุญแจเข้าสู่แดนลึกลับได้ มันต้องมีความลับบางอย่างซ่อนอยู่เป็นแน่ หากมองดูดีๆ พวกมันจะมีลายจางๆอยู่ อาจจะต้องจัดเรียงพวกมันให้ได้ตามรูปร่างก็ได้ หากข้าสามารถจัดเรียงให้เป็นรูปร่างได้ อาจจะพบความลับที่ซ่อนอยู่ข้างในนี้ ผ่านไปสักพัก คาดไม่ถึงว่ามันจะมีรูปร่างแบบนี้ นี่มันก็แผ่นสุดท้ายแล้วสินะ นี่มันรูปร่างเปลี่ยนไป กลายเป็นรูปร่างหน้ากากทองเหลือง ข้าอุตส่าห์ใช้ความพยายามต่อมันแทบตาย ดันได้หน้ากากแบบนี้มา ไม่เห็นมีความพิเศษอยู่ตรงไหนเลย บ้าเฮ้ย ซากศพกองกราดเต็มภูเขาอยู่นิจชั่วนิรันดร์ หยุดสงครามด้วยเลือด ทำลายล้างให้หมด เมื่อฤดูใบไม้ผลิสีแดงชาติหวนกลับมา เมื่อนั้นข้าจะกลับมาอีกครั้ง ข้า ข้า ฆ่ามันให้หมด ภาพศพเกลื่อนกลาด เต็มไปด้วยทะเลสาบสีเลือด ช่างน่ากลัวจริงๆ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกับข้ากัน เลือดในกายของข้ากำลังเดือดพล่าน มีความต้องการอยากฆ่าไม่สิ้นสุด พลังของข้าเปลี่ยนไป ตอนนี้อยู่ในระดับขอบเขตพลังเริ่มต้นแล้ว ข้าทะลวงระดับขอบเขตพลังเริ่มต้นตั้งแต่เมื่อไหร่กัน ความทรงจำเหล่านี้มันอะไรกัน คนใส่หน้ากากนั่นอย่างกับเทพปีศาจยืนอยู่บนกองซากศพที่เกลื่อนกลาดอย่างกับภูเขา เจ้าหนูพ่อครัว เจ้ากำลังทำอะไร ใครให้เจ้าใส่หน้ากากน่าเกลียดแบบนั้น เจ้าลูกหมู ดูเหมือนว่าพวกเราจะได้ของดีมาแล้ว หน้ากากทองเหลืองนี่ ข้าจะเรียกมันว่าหน้ากากผี ที่มาของมันลึกลับและมีความรู้สึกกระหายเลือดมาก ข้าเดินทางไปหลายหมื่นอาณาจักรและแดนสวรรค์ แต่ข้าไม่เคยเห็นของแบบนี้มาก่อนเลย ไม่ต้องสนว่ามันจะมาจากไหน ที่สำคัญกว่านั้นคือ มันสามารถอำพรางหน้าตาของข้าได้ และอีกอย่างมันยังสามารถเพิ่มพลังการบ่มเพาะได้หลายระดับในทันที ตะกี้พลังการบ่มเพาะของข้าอยู่ในระดับขอบเขตเปิดชีพจรขั้นที่เจ็ด แต่เมื่อสวมใส่มันพลังของข้าก็เพิ่มเป็นระดับพลังเริ่มต้นขั้นแรกอย่างกับฝันไปเลย น่าเสียดายที่ภาพทะเลเลือดไร้ที่สิ้นสุดนั้น มันกัดกินจิตใจของผู้สวมใส่ได้ง่าย อาจจะสร้างปัญหาให้ข้าได้ ดังนั้น ไม่ควรสวมใส่มันนานเกินไป ด้วยหน้ากากผีนี้ มันจะช่วยให้ข้าอุ่นใจมากขึ้นในการเข้าสำนักชิงโจวในครั้งนี้ ในที่สุดข้าก็มาเมืองชิงโจวอีกครั้งแล้ว เมืองชิงโจว เจ้าหนูพ่อครัว ที่นี่มีสาวงามมากมาย นี่มันเป็นโอกาสของข้าแล้ว นี่สาวน้อยตรงนั้นน่ะ สนใจไปต่อกับข้าไหม ไอ้คนถ่อยเอ้ย หมาของข้าอีกหน้าตาดีกว่าเจ้าอีก ไม่คิดเลยว่าออกมาจะเจออะไรแบบนี้ นี่น้องสาวอย่าเมินข้าสิ ถ้าเจ้ายอมไปกับข้า ข้าจะทำให้เจ้ามีความสุขทั้งคืนเลยนะ นี่เจ้าหมู หุบปากของเจ้าเดี๋ยวนี้ เจ้ากำลังสร้างปัญหาให้ข้าอยู่นะ เจ้ากำลังจะทำให้ข้าถูกด่าว่าหน้าหม้อ ระวังนางจะพาเจ้ากลับบ้านไปด้วย แล้วจับเจ้าไปทำหมูตุ๋นกินซะเลย เป็นไปไม่ได้หรอกนะ หมูหน้าตาน่ารักอย่างข้า จะกินลงได้อย่างนั้นเหรอ หนีเร็วเข้า นายน้อยฮวงกำลังมา แย่แล้ว รีบหนีไปซ่อนตัวเร็วเข้า วันนี้นายน้อยห่วงออกจากบ้าน พวกชาวบ้านก็วิ่งหนีไปอย่างกับหมาหางจุกตูดเลย มีใครกำลังถูกลากอยู่ใช่ไหม ชีวิตของเขาคงจบสิ้นไม่ต่างอะไรจากการตกนรกทั้งเป็นแล้ว น่าสงสารมาก ถึงแม้เขาจะเป็นผู้บ่มเพาะพลังก็ตาม หากถูกลากต่อไปเรื่อยๆเช่นนี้ เนื้อหนังของเขาคงหลุดเป็นชิ้นๆจนตายแน่ อย่าพูดเสียงดังไปสิ ถ้านายน้อยเห็นเข้า พวกเราก็คงมีจุดจบแบบเดียวกันแน่ นายน้อยหวงเป่าจุน วันนี้ข้าได้สุนัขพันธุ์ใหม่มา ไปฉลองที่ร้านบุปผาสักสองสามไหกันเถอะ นั่นมันเฉินหลินจริงๆด้วย ตาสุนัขของเจ้ามันบอดหรือไง นายน้อยของข้ากำลังผ่านมาทางนี้หมูหมาเช่นเจ้ารีบหลบหนีไปให้ได้แล้ว นี่เฉินหลิน หลี่ซ่งเทียนเป็นเจ้าเป็นเจ้าจริงๆทำไมเจ้าถึงกลับมาอีก รีบหนีไปเถอะไม่ต้องมายุ่งกับข้าออกไปจากที่นี่เร็วเข้า เมื่อข้าเข้าสำนักชิงโจวเป็นครั้งแรกข้าเป็นศิษย์มาใหม่ เลยถูกคนอื่นรังแกอยู่บ่อยครั้ง เมื่อสามปีก่อนหน้านี้เฉินหลินก็ไม่ต่างอะไรจากพี่ชายของข้า ที่ช่วยปกป้องและดูแลข้าจากพวกนั้น และช่วยฝึกสอนข้าด้วย ไม่ห่วงความรู้สึกตัวเองเลยสักนิด มันทำให้ข้าอบอุ่นหัวใจท่ามกลางความหนาวเหน็บในสำนักชิงโจวมาก ต่อมาสายเลือดมังกรของข้าได้ตื่นขึ้นทำให้ข้ากลายเป็นศิษย์อัจฉริยะของสำนักชิงโจว แต่ในทางตรงกันข้ามกลับดึงดูดความอิจฉาของผู้คนมากมาย นอกจากนี้เฉินหลินยังไปสืบข่าวและแฝงตัวเพื่อนำมาบอกข้าทำให้ข้าหลุดพ้นจากกับดักของพวกที่อิจฉาข้าได้ แม้ในท้ายที่สุดข้าก็ติดกับดักของลินเฟยเอ๋อกับซื่อถูเสวี่ย นับจากนั้นมาเฉินหลินและข้าก็เป็นพี่น้องกันจนสามารถตายแทนกันได้ ไอ้สุนัขชั้นต่ำเดี๋ยวข้าจะสอนให้รู้สำนึกเอง ต่อหน้านายน้อยห่วงเจ้ายังกล้าขัดขืนอีกหรือ ทีแรกว่าจะแค่สั่งสอน งั้นก็ฆ่าเจ้าทิ้งก็แล้วกัน หืมเจ้ากล้าตีสุนัขรับใช้ของข้าอย่างนั้นหรือเจ้าซื่อแซ่ว่าอะไรทำไมนายน้อยอย่างข้าถึงดูคุ้นหน้าเจ้าแบบนี้ ด้วยความกล้าของเจ้าดังนั้นข้าจะปล่อยครอบครัวเจ้าไปแต่เจ้าต้องตาย ปล่อยเฉินหลินเดี๋ยวนี้นี่คือคำสั่ง เฉินหลินอย่างนั้นหรือ เจ้ารู้จักสุนัขตัวใหม่ของข้าด้วยหรือ ข้าจะพูดเป็นครั้งสุดท้ายรีบปล่อยเฉินหลินเดี๋ยวนี้ ส่งเทียนไม่ต้องมาสนใจข้ารีบหนีไป ตระกูลฮวงมีอำนาจมาก ไม่ใช่สิ่งที่เจ้าจะจัดการได้ เจ้าก็คือซ่งเทียนสินะ ฮ่าฮ่าฮ่าถึงว่าทำไมข้าถึงคุ้นหน้าเจ้าจริงๆที่แท้เจ้าก็คือหลี่ซ่งเทียนนี่เอง คนที่ถูกองค์ชายซื่อถูทำให้เป็นขยะไปแล้ว เจ้ามันถูกขับไล่ออกจากสำนักแล้วและตอนนี้เจ้าก็ไม่ต่างอะไรจากขยะเจ้ายังมีหน้ากลับมาที่นี่อีกหรือ ในตอนนั้นเจ้าเป็นศิษย์อัจฉริยะของสำนักชิงโจว ตอนนี้เจ้าต้องมาเป็นสุนัขตัวใหม่ของข้า ที่แท้ไอ้สารเลวเฉินหลินมันคาบข่าวไปบอกเจ้าให้หนีจากกับดักของข้าในตอนนั้นสินะ ในท้ายที่สุดเจ้าก็ถูกองค์ชายซื่อถูดึงสายเลือดไปอยู่ดี แต่ข้ารู้สึกเสียใจที่เจ้าออกจากสำนักชิงโจวไปเสียก่อนและดันถูกองค์ชายซื่อถูตัดหน้าไป คาดไม่ถึงว่าขยะเช่นเจ้าจะกลับมาที่นี่อีกครั้ง วันนี้พวกเจ้าทั้งสองต้องมาเป็นสุนัขตัวใหม่ให้ข้า คิดจะมาแย่งเจ้าหนูพ่อครัวของข้าอย่างนั้นหรือ เจ้าหนูปากไม่สิ้นกลิ่นฟันน้ำนมอย่างเจ้ากล้าปากดีต่อหน้าข้า ลองพูดใหม่อีกครั้งดูสิ นี่มันอะไรกัน เจ้าเด็กปากไม่สิ้นกินน้ำนม เจอลูกตบของข้าสั่งสอนเข้าไปเป็นยังไงบ้าง ตั้งแต่เล็กจนโตไม่มีใครกล้าทำร้ายข้าสักนิด จงออกมาผีแดงผมขาวของข้า ไม่ว่าเจ้าหมูตัวนี้จะเป็นสายเลือดสัตว์อสูรวิญญาณของเจ้าหรือไม่ แต่เจ้าทำให้ข้าต้องเอาจริงขึ้นมาแล้ว